กราบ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 สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับบิสุในช่องซ่อมเซียนปั่นนะครับ ก็ มาเจอกับเกมสงกรานต์นะครับเกมใหม่จากค่าย PG นะก็ ทุน 2,000 เท่าเดิมนะครับทุน 2,000 เท่าเดิมอันนี้เขาก็เล่นได้250นะเป็นยูทเก่าผมบอกแล้วว่ายูทเก่ามันมาดีเหมือนกันนะครับก็อย่างที่ผมบอกในช่อง หลักเลยนะครับก็คือว่า เกมใหม่นะครับเกมใหม่ที่ค่าย PG ที่เขาจัดขึ้นมานะครับต้องรีบกอบโกยนะครับต้องรีบกอบโกยนะโอกาสดีๆอย่างนี้นะครับโอกาสดีๆอย่างนี้นะครับใครที่อยากดูว่ามันไหลชิวขนาดไหนนะไปดูในช่องหลักได้นะครับเกมใหม่ในค่าย PG นะมันก็แบบว่ายังไงอะ คือ PG เขาไม่ได้เซตมา PG เขาไม่ได้เซตแบบว่าสร้างสมดุลเกมสักเท่าไหร่นะครับก็ผมก็ไหลชิวแล้วในช่องสำรองมันไหลชิวแล้วเพราะช่องหลักผมมันไหลชิวจริงนะครับมันไหลชิวอ่ะไหลโคตรชิวอ่ะ ก็ อันนี้ผมแบบว่ายอมไม่ไปไหนนะครับเพื่อที่จะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูเลยนะครับว่า เกมใหม่ในค่าย PG นะครับเกมสงกรานต์นะมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะไหลชิวจะไหลดีขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็นยูทคนอื่นนะอันนี้ยูทที่ร่วมกิจกรรมไม่ใช่ยูทผมนะครับไม่ได้ยูทผมเองนะก็ทุกคนก็ไม่สามารถพูดได้นะว่า ผมอะ เล่นยูทตัวเองมันก็แตกดิอ่ะอันนี้ผมมาเล่นยูทคนอื่นแล้วเห็นปะยูทคนอื่นแล้วเห็นปะล่ะ มันก็แตกเหมือนกันนะครับจะเป็นยุทธเก่ายุทธใหม่ยุทธที่เคยเล่นยุทธที่เคยแตกนะครับแตกเหมือนกันนะครับผมบอกเลยอย่างที่ผมบอกมาหลายๆคลิปนะก็คือว่ายุทธเก่ายุทธใหม่ไม่สำคัญครับมันอยู่ที่เวลาแล้วก็เกมที่มันจะแตกนะอันนี้ผมก็เดาเลยเดาเวลาของมันเลยนะครับตอนนี้อยู่ที่ 11 โมงนะทุกคน ไปไหล bet 50ไปเลยไหลแบบจังหนับเลยนะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงไหลแบบเฟียวๆนะเพราะเวลามันเริ่มที่จะ น้อยแล้วเวลาที่ผมจะสามารถที่จะแบบว่า ไหลเลียวจริงกับเลียวเติร์กมันน้อยแล้วนะครับผมก็วิเชียสวยจัด วิเชีย 6,000 เชียดอกเดียว 6,000 ไอ้เชียโคตรสวย เชียโคตรสวยน้อง ไอ้เชีย 6,600 ไอ้เชียช่องสำรองมาดีจริงผมบอกแล้วแต่ละคลิปนะครับช่องสำรองจะมาดีสุดนะครับ ก็มันได้เท่าๆกันนั่นแหละทุกคนมันได้เงินเท่าๆกันนั่นแหละแต่เวลาแตกนะครับมันไม่ยืดเยื้อมันไม่ยืดเยื้อเท่าช่องหลักนะครับช่องหลักมันยืดเยื้อไปหน่อยนะครับแต่ช่องสำรองนะช่องสำรองที่ผมลงคลิปแต่ละคลิปนะครับมันก็จะแบบว่าแตกเลยแล้วผมก็ค่อยไปผ่อน bet เอาประมาณนั้นนะครับพอถึง 20,000 แล้วผมก็ค่อยไปผ่อน bet 1 bet 2ไหลชิวๆให้มันครบเวลานะครับก็นั่นแหละทุกคนเกมใหม่ PG นะครับสงกรานต์เกมสงกรานต์นะครับก็ไปหาจับจ้องดูได้นะครับผมรู้สึกว่ามันแตกดีเพราะแบบว่าเกม PG เขายังไม่ปรับสมดุลสักเท่าไหร่นะครับ เพราะถ้ามันจะไหลดีขนาดเนี้ย สมดุลเกมมันยังไม่ได้ไงทุกคน ต้องรีบไปเล่นนะครับสมดุลเกมมันยังไม่ค่อยดี ผมแนะนำแค่นี้แหละผมแนะนำประมาณนี้นะครับ ผมไม่อยากพูดอะไรมากนะให้ทุกคนดูนะครับว่ามันไหลดีเร็วจริงหรือเร็วเติร์หรือเปล่านะครับ แป๊บแป๊บ bet 50ขึ้นหมื่นแล้วทุกคนดูเห็นไหมถ้าผมไม่เพิ่ม bet 10ผมก็อยู่หลักพันดูเหมือนเดิมนะครับมันทุกคนครับมันต้องเล่นแบบใจกล้าหน่อยนะต้องเล่นแบบใจกล้าแบบเร็วจริงนะครับ อันนี้ไหลนอกอย่างเดียวไม่มีเข้าฟรีเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันเข้ายาก ผมรู้สึกมันเข้ายากเหมือนกันนะใครที่เป็นแบบว่าสไตล์แบบว่ารอให้มันเข้าฟรีนะเกมสงกรานต์นะจะไปหวังนะครับอย่าไปหวังให้มันเข้าฟรีหวังให้มันไหลชิวพอนะครับ หวังให้มันไหลชิวแค่นั้นพอนะครับมันก็น่าจะดีแต่สำหรับพวกคุณเลยนะ ถ้าแบบว่าทุกคนไปรอสกูตเตอร์นะครับมันก็ผมรู้สึกว่ามันจะนานหน่อยนะครับมันจะนานเกินนะเอาง่ายๆมันจะนานเกินนะครับ ถ้ามันดูไหลชิวดิไหล 3,000 เงี้ยเชื่อมันคุ้มไหมมันคุ้มด้วยทุกคน มันไม่เสียเวลาด้วยสมมุติถ้ามันไหลเข้าฟรีอ่ะ ผมรู้สึกว่าไหลเข้าฟรีมันก็เหมือนกันนะครับหน้าเกมก็เหมือนกันทุกๆเกมนะครับมันน่าจะแบบว่า ประมาณ8ไม้8ไม้แล้วก็คูณก็ยังอยู่ถ้าไม่ได้อะไรประมาณนี้มันก็อยู่ประมาณนี้แหละหน้าเกมนะ มันไม่มีอะไรมากประมาณนี้แหละแต่ผมยังไม่ลองเข้าฟรีไงยังไม่รู้หน้าเกมของตอนเข้าฟรีมันจะเป็นยังไงนะครับอู้เชี่ยแม่งไหลดีจริงเนี่ยจะ 20,000 แล้วเห็นปะผมบอกแล้วนะครับ เวลาที่เหลือผมก็จะเอาไปไหลชิวที่นิวยอร์กนะครับ ไหลชิวที่นิวยอร์กจัดบอยจัดบอยทุกคน โอเค โอ้ยถ้าเคไม่ลงก็คงต้องเลเอ้ยอะไรเคไม่ลงก็คงต้องรีนะครับอุ้ย20,000 แล้วประมาณ 25,000 เท่ากันแล้วกันนะครับในช่องหลักเหมือนกันเลยนะครับผมให้ 25,000 นะครับก็ที่เหลือก็เอาไปปั่นชิวๆนะครับคุณจะไปเล่นต่อได้อันนี้ หัก 2,000 ก็2,300 23,000 โอ้โหไอ้เชี่ย 23,000 ต่อเดือนไอ้เชี่ย ก็เฟี้ยวอ่ะผมบอกเลยว่าใช้เงินแบบเฟี้ยวๆเลย 20,000 อ่ะ ก็นั่นแหละนะครับก็ทุกคนนะผมบอกเลยใครคนที่ร่วมกิจกรรมกับผมมานะผมไม่ได้หวังนะผมไม่ได้หักนะผมไม่ได้หักที่แบบว่าเอ้ยหักเปอร์เซ็นต์ ใครได้เท่าไหร่ผมหักเปอร์เซ็นต์ 10% 5% อย่างเงี้ยผมไม่หักนะครับผมให้เต็มเลยนะผมให้ยอดเต็มแต่อยู่ที่พวกคุณนะครับอยู่ที่พวกคุณจะให้ผมเท่าไหร่นะอันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่คุณว่าคุณจะให้ผมเท่าไหร่ ก็ไม่ให้ไม่ได้เอ้ยไม่ให้ไม่เป็นไรนะครับไม่ให้ไม่เป็นไรผมไม่ได้หวังที่จะเอาอยู่แล้วนะครับไม่ให้ไม่เป็นไรนะก็ถือซะว่าผมยืมยูทของคุณมาทำเว็บเอ้ยทำเว็บอะไรวะทำคลิปไอเวนพูดสลับกันไปหมดนะ ก็ถือซะว่าผมยืมยูทคุณมาทำคลิปแล้วกันนะครับก็ผมไม่ได้หวังที่จะได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วถ้าจัดกิจกรรมนี้มาโอ้โหเชี่ยพูดติดติดขัดขัดไอเวนเอ้ยอุ้ยอย่างสวยไอเชี่ยปั๊มพอ เออคือเดี๋ยวมันเกินไหล bet 10เฮ้ยไหล bet 5ไปไหล bet 5น้อยๆไหล bet 5อาจจะได้1,000 2,000ไป30ไม้คุยให้มันถึงเวลานะครับคุยให้มันถึงเวลาไปก่อนนะครับก็ผมไม่ได้จะหวังที่จะได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่จัดกิจกรรมนี้มานะครับใครที่ร่วมกิจกรรมใครที่ได้กิจกรรมไปแล้วนะครับน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็ถามว่ามีคนให้ไหมมันก็มีครับถามว่าไม่มีคนให้ไหมคนที่ได้ไปแล้วไม่ให้ก็มีครับกับผมก็ไม่ได้หวังอะไรนะผมก็ขอบคุณนะครับที่เขามาร่วมกิจกรรมของผมนะก็ยังยินดีนะที่เขาได้ไปนะครับก็ใครที่ไม่ได้กิจกรรมนี้นะครับไปรอกิจกรรมที่3ได้ กิจกรรมที่3นะครับจะวิเชียเขาฟรีจริงไอเชียแต่ bet น้อยเนี่ย12ไม้ อย่างที่ผมบอกนะหน้าเกมไม่มีอะไรมากถ้ามันไหลปุ๊บอ่ะเรียบร้อยคูณอยู่ ปุ๊บคูณอยู่ สวยน้อง โอ้ยเชี่ยแม่งน่าโอ้ยแม่งสวยอยู่นะทุกคนแม่งสวยอยู่ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็ กิจกรรมที่3นะครับจะเกิดขึ้นได้นะครับถ้าจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีพวกคุณนะครับถ้าไม่มีพวกคุณก็กิจกรรมนี้ไม่สามารถจะดำเนินต่อได้นะครับ ต้องมีพวกคุณจริงๆนะถ้าไม่มีพวกคุณก็กิจกรรมไม่สามารถจะดำเนินต่อได้นะครับก็ ช่วยๆกันนะครับช่วยๆกับคนที่ยังไม่ได้กิจกรรมนะครับช่วยๆกับคนที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมนี้นะครับก็ช่วยๆกันนะทุกคนถ้าไม่ช่วยกันก็ไม่สามารถจะจัดกิจกรรมขึ้นได้นะครับใครที่ได้แล้วนะไม่ต้องแบบเสียใจไม่ได้แบบว่าถอดใจว่ากิจกรรมที่3จะไม่ได้นะครับกิจกรรมที่3นะผมบอกเลยว่า ได้ทั่วถึงแน่นอนนะครับผมจะไม่สุ่มนะครับว่าเอ้ยเป็นยุทธเป็นคนติดตามใหม่คนที่ได้แล้วคนที่ไม่ได้นะครับผมจะเอาทุกคนนะครับมาสุ่มเป็นวงล้อนะครับสุ่มเป็นวงล้อใครที่ได้ก็ได้ใครที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรกิจกรรมที่4ก็จะมีเกิดขึ้นต่อไปนะครับก็ตามผู้ติดตามของผมไปเรื่อยๆนะครับก็ นั่นแหละทุกคนถ้าช่วยกันดูช่วยกันเม้นช่วยกันแบบว่ากดติดตามนะครับกิจกรรมนี้มันจะเกิดขึ้นได้แบบเร็วๆแน่นอนนะครับก็ตามนั้นนะทุกคนอุ้ย bet 5มันไหลเข้าดีว่ะ ขนาดเป็น bet 5มันแตก700อ่ะทุกคนแม่งเฟี้ยวว่ะดูดิคูณ38ไอเชี่ยมาแบบชิวๆนะครับ มาแบบโคตรชิวเร็วจริงเร็วเตยอีกช่า มาแบบเร็วจริงโอ้โหถ้าแว่นมานี่จ้าบเลยนะครับ26,000โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่26,000โอเคน้องก็แบบไหลชิวๆไหลชิวๆโอ้โหไม้สุดท้ายอีเวนเอ้ย โอเค ไหลไปสักประมาณเหลือ20ไม้พออันนี้ผมก็ไม่ขยับ bet แม่แล้วนะเพราะแบบว่าถึงเป้าหมายที่ผมตั้งไว้แล้วนะครับก็คือ 25,000 นะครับ ก็ เกมใหม่นะรีบไปตามได้เลยทุกคนใครที่ไปลองเว็บอื่นมาแล้วนะครับก็มาลองได้นะครับก็ นั่นแหละเล่นตามสูตรที่คุณเล่นนะเวลาไหนคุณแตกนะครับก็ลองเอาไปปรับเล่นดูได้นะแต่ผมบอกเลยว่าเวลาที่คุณมาแตกนะครับไปเว็บอื่นแตกเว็บอื่นแต่มาแตกเว็บนี้นะครับก็ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะเพราะผมไม่เคยสัมผัสในเว็บอื่นในเวลาอื่นนะครับก็โอเคพอแค่นี้ดีกว่าถึงเป้าแล้วถึงเป้าแล้วถึงเป้าแล้ว ก็ใครที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับใครที่อยากจะให้กิจกรรมที่3เกิดขึ้นไวๆนะครับอยากให้กิจกรรมจัดต่อไปเลยนะก็รีบกดติดตามให้มันถึงนะครับทุกคนนิดเดียวนะครับนิดเดียวจริงๆนะครับไปเรียกพ่อแม่พี่น้องมากดก็ได้นะครับทุกคน ก็ใครที่อยากเล่นตามนะผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับหากดหาตามก็ได้นะครับก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ